เหม็นขี้โคลนเลย ไปลงตรงไหนมาลูก โอ้โหเอาไปเข้าไปไอ้เกอร์เปิดไปเนี่ย เกอร์ไม่เปิดเกอร์หล่อมาเลย ไปเข้าไปกินน้ำไปให้ปาเอาน้ำให้มาพาเพลินไม่อยู่เออ พาเพลินอยู่บนบ้านแล้ว โอ้โหดูไอ้เก้นดิ อือหือ
ผักหมดเลยอ่ะ
กลิ่นเหม็นน้ำคำมาก
อ้วน
เอาน้ำให้เขาลูกกินหน่อยดิน้ำ กินไม่เป็นหรอก มันกินแต่ขอไก่ย่างลูกชิ้นทอดนั่นน่ะเขาให้กันท้ายซอยน่ะ เออ โอ้โห เป็นหนุ่มแล้วนั่นไงไก่อบมากินปะล่ะ ไม่กินเหมือนกันใช่ไหมเคยให้แล้วไม่กินอ่ะไปนู่นละ อ๋อไอ้เกอร์ก็เปิดเหมือนกันนี่ไงโอ้โห ไปไหนมากันเนี่ยลงแคมป์ ไปแล้ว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 ไอ้แสบไปแล้วไปแล้ว โอ๊ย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  อ่ะชวนกันไปเล่นแล้วนั่นน่ะชวนกันไปแล้วน่ะ
ดีป่ะ เออที่นี่มีเสียงเลย ที่ไหนเนี่ย อ๋อเด็ก
อ๋อแล้ว ขนกำลังผัด จะชวนกันไปเล่นข้างนอกไม่ได้ที่ไหนก็พวนหรอกอ่ะไปไปไปเล่นก็ไปเล่นไป
โอ้โหมันเปิดหมดแล้ว
เออเหม็นขี้โคลนมากไอ้เหม็น น้ำแดงไม่มีอ่ะตะลำหยุดหลายวัน สงสัยไปต่างจังหวัด
ไม่เข้าไปมอง
เออมันไม่มันมันระหวาดระแวงมั้งกลัวพาเพลินมั้ง
ดีก่อน ดีได้ไหม ดีอ่ะเอ้ยเก่งข้างนู้นเอาข้างนู้นข้างนี้มา
ขี้โคลน ล้วนๆไอ้เหม็นไอ้เหม็น
เหม็นมาเนี่ยเหม็นมา จับเลย
เห็นปะ ชิคเก้นเดี๋ยวนี้มันแบบห่วงตัว เออ ยังไม่ห่วงตัวใช่ปะแต่ไม่เอานะไม่โดดใส่แม่นะเดี๋ยวแม่ล้ม
ชอบโดดอยู่แล้วชอบโดดอยู่แล้ว
อืม
ชอบโดดอยู่แล้ว ชอบโดดอยู่แล้ว นั่งลงนี่นั่งลงนี่มันบังคับบังคับอะไรไม่ได้เลยเนี่ยฮะ ฮะบังคับอะไรไม่ได้เลย
ไปละเก้นไปละเข้าบ้านละ อ่ะไปเก็เข้าบ้านปะปะมันร้อนไปลูกปะ
เกเข้าบ้านไป
ปะเข้าบ้านนะกลับบ้านดีๆนะมันร้อนนะรู้เปล่า
ลงน้ำไง
เนี่ยมันร้อนมากรู้เปล่า นั่นไง โอ้ปีนไหนเห็นไหมเขากลับบ้านแล้วนุ่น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  อ่ะไปไปป้าเทน้ำให้แล้วไป น้ำแดงไม่มีลูกตะลำเขาหยุด อ่ะ ไปเอออ่ะโอ้โห ไปหนูเสียงใครอยู่ข้างนอกเปล่าอ่ะไปโอเคโอเคงั้นขึ้นบ้านแล้วนะไปหาพาเพลินก่อนนะ